ค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูกันนะคะ พลังงานของคนที่นิ่งเงียบไป คนที่เงียบหายไปอ่ะ จริงๆแล้วเขารักเราอยู่หรือเปล่า หรือเขาต้องการจะ move on ออกไปจากเราแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้ตี้ด้วยนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ มาดูพลังงานของเขากันนะคะว่าพี่ไพ่จะสื่อพลังงานถึงเขาออกมาในรูปแบบไหน คนที่นิ่งเงียบไป คนที่อยู่ในใจของคุณที่นิ่งเงียบไปตอนเนี้ย เขายังรักเราอยู่หรือเปล่า ให้พี่ไพ่ช่วยบอกนะคะว่าเขายังรักเราอยู่ไหม หรือเขาต้องการจะหันหลังออกไปจากชีวิตเราแล้ว ใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานตัวตนของคุณตอนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งเฉลียวฉลาด สง่างามนะคะ สมบูรณ์ perfect มากๆนะคะ สวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในอ่ะ เป็นผู้หญิงที่ครบองค์ครบรสอ่ะ จะเรียกได้ว่าถ้าใครจะเลือกเป็นคู่ครองก็คือนี่แหละ สมบูรณ์ perfect ที่สุด พร้อมเพียบพร้อมที่สุด ทั้งรูปร่างหน้าตา ทั้งความเฉลียวฉลาด ทั้งสติปัญญา ทั้งความเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา นี่คือพลังงานของคุณนะคะ โอ้โห คนคนนี้เป็นรักทางไกลด้วย เป็นคนนิ่งๆ เขาช้าในเรื่องของความรักมากๆ แต่ถามว่าเขารักไหม เขารักเราคนเดียวนะคะ เขาเลือกที่จะคบเราคนเดียวนะคะ คนคนนี้มีความจริงจังจริงใจมาก รักใครรักจริง เขาไม่ได้เปิดรับใครง่ายๆนะคะ คนคนเนี้ย คนที่เราคบอยู่ คนที่เราดีลอยู่ แต่เขาจะเป็นคนที่ช้าในเรื่องของความรัก เขาจะ take action ไม่เก่งในเรื่องของความรักนะคะ คนคนนี้แต่เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริง เนี่ยเขาพร้อมที่จะมามอบหัวใจ เขาเลือกแล้วว่าเป็นคุณคนเดียว ที่จะได้หัวใจอันมีค่าของเขาเนี่ย คนคนนี้แต่เขาจะเป็นคนที่ช้ามากๆในเรื่องของความรักไม่ค่อยกล้าแสดงออก โอ้โห ถามว่าเขารักคุณไหม เขารักคุณล้นใจเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เขาเคยอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เจอ เขาเคยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เจอคน